เปิดบ้านหรู อั้ม พัชราภา ราคากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นซุปตาร์ระดับประเทศสำหรับสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมากกว่า ยี่สิบ ปี เลยไม่น่าแปลกใจว่าบ้านของอั้มที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนั้นจะสวยงามขนาดไหน และเมื่อช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาเป็นเวลาที่หลายๆคนจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน เพื่อหยุดการแพร่เชื้อของไวรัสโควิด สิบเก้า งานนี้แฟนๆหลายคนคงจะได้เห็นบ้านของสาวอั้ม ซึ่งเธอได้ถ่ายลงอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ บ้านถูกตกแต่งเป็นสไตล์อังกฤษ โดยยังเน้นฮวงจุ้ยบ้านเป็นหลัก ภายในตัวบ้านเป็นสีขาว มีสระว่ายน้ำนอกตัวบ้าน และสวนสไตล์อังกฤษ ซึ่งบรรยากาศนั้นเน้นความเป็นส่วนตัว